สวัสดีค่ะ
ผมชื่อเด็กชายตะวันสอนร่างสม
ดิฉันชื่อเด็กหญิงจีราภาคุ้มวงศ์
ผมเด็กชายนัทนาควิชา
ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุภาชาปิตาลพงศ์ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีเล่นเกมเศรษฐีในโปรแกรม Scratch ค่ะ เรามารับชมวิธีเล่นกันเลยค่ะ จะมีวิธีการเล่นเกมเศรษฐีในโปรแกรม Scratch นะคะ เริ่มจากวิธีแรกค่ะ เราจะเลือกตัวผู้เล่น แล้วก็เอามาวางไว้ตรงจุดเริ่มต้นค่ะ เลือกผู้เล่นคนแรกค่ะ โดยการโยนลูกเต๋าใครได้แต้มมากที่สุดก็จะเป็นผู้ที่เริ่มเกมก่อนนะคะ
ตอนนี้ผู้เล่นหมายเลขสองได้ตกตรงวงล้อเสี่ยงโชคนะคะ วิธีการเล่น ถ้าตัวผู้เล่นหยุดลงบนพื้นที่วงล้อเสี่ยงโชค ให้เปิดบัตรแล้วลุ้น มีทั้งโชคดีและโชคร้าย
วิธีต่อไปนะคะ ในใบแทนความเป็นเจ้าของจะมีเฉลยความหมายของแต่ละบล็อกคำสั่งอยู่ค่ะ
ผู้เล่นหมายเลขสองได้มาตกที่ดินของผู้เล่นหมายเลขหนึ่งนะคะ ผู้เล่นหมายเลขสองต้องตอบให้ได้ว่าเครื่องหมายในที่ดินของผู้เล่นหมายเลขหนึ่งคืออะไร